สวัสดีครับ วันนี้ SIRIPHOT-SERVICES นะครับ เรามาทำการ service แอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ของ LG นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการถอดเครื่องออกมาหมดแล้วนะฮะ นี้เราก็ ครับเราถอดพัดลมแล้ว ครับ ด้านในจะมีเชื้อราอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะ ครับเดี๋ยวเราทำการถอด control ครับ แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องกัน นะครับ เราก็ฉีดน้ำยาล้างคอยนะฮะ เดี๋ยวรอให้น้ำยาทำงานสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ มาฉีดล้างกัน นะ ตัวนี้ไม่ได้ล้างมา เกินกว่า หก เดือนแล้วนะครับ เราก็ มาล้างคอยนอก นะครับ คอยร้อนด้านนอกเราต้องเปิดฝานะครับ เพื่อทำการฉีด ที่สะดวกแล้วก็ทำให้คอยร้อนนั้นสะอาดได้นะครับ แล้วก็ดูความเรียบร้อยของตัวแผง control นะฮะ ว่าปกติหรือเปล่า ก็คือชิ้นส่วนที่เราถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาเข้าไปใส่กลับเข้าไปที่เดิม ตอนนี้เราทำการ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป่าแห้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกัน ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ทดสอบอุณหภูมิกันนะฮะ ตอนนี้ อุณหภูมิห้อง นะครับ ที่ลมเป่าออกมาที่หน้าเครื่อง นะครับ เราได้ สิบสี่ องศานะครับ โอเค จากเดิมนะครับที่อยู่ประมาณ ยี่สิบ องศา ล้างแล้วก็เย็นขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วเราเช็คแล้วน้ำยาไม่ขาด เนื่องจากว่าแอร์ตันนี่เอง ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ งานนี้ก็เตรียมส่งงานให้ลูกค้าได้